เอ้เฮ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 ้
นี่ใส่แว่นดิใส่แว่นดิ
เออเออตอนนี้ครับ เราอยู่ที่ ที่ไหนครับพี่แก้ม
มิเนียน
มินเนี่ยน
บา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 นะนะ
วันนี้มันมากนะครับ นี่
นะ
เรามาไลฟ์กันนะครับผม นี่ผมมีขาตั้งนะเนี่ยรู้สึกแบบ เพิ่งนึกได้ว่าเอาขาตั้งมา
ไม่ให้ยืมนะ
เพิ่งนึกได้เอาขาตั้งมาตลอดทริปจะหมดทริปอยู่แล้วอ๋อยังอีกนานหลายวัน สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ก็ที่ไทยน่าจะเช้าๆนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะมีคนตื่นมาดูเราไลฟ์หรือเปล่า ตอนนี้ก็อยู่ในร้าน ของฝากที่ระลึกฮะ มินเนี่ยนครับ เอาอะไรปะ สั่งมาได้นะครับ นี่พี่แก้มกำลังเลือกอยู่ ไว้
บานะ
ไปไหนพี่โดมพี่ตั้มก่อน นี่พี่ปอได้ของพี่แบงค์ได้ของยัง
อยากได้แว่นตา
เขาได้เขาเพิ่งนึกได้ว่าเอาขาตั้งมา แว่นตาเหรอเอาดิ มันมีหลายไซส์เหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูเด้จากกล้องมาได้ไหม
เฮ้ยน่ารักดีเฮ้ยน่ารักดีเท่าไหร่เท่าไหร่
เออ เออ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  ดูก่อนนะ
ซื้อให้มันเกิด ไม่เอา เอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่น
สิบหกเหรียญ
สิบหกเหรียญ สวัสดีครับทุกคนครับ คิดถึงเหมือนกันครับ แต่พอมีม้ามันก็เลื่อนอ่านคอมเมนต์ยากนะ สายตาไม่ค่อยดีแล้วสายตาสั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ไม่ไม่ไม่ลำบาก เดี๋ยวเราว่าเราจะไปเดินรอข้างนอกนะให้เขาซื้อของกันไป Morning ครับ Thailand โอ้ยลมแรงมากโหดู เอ็ม วี ดูนางเอก เอ็ม วี ครับ โอ้โห
เฮ้ย นี่นี่แกแกเล่นอันนี้ดิ
ไม่เอาอ่ะเล่นบาสอ่ะ
บ้านเลยมาแล้วอ่ะ
เมื่อเช้าผมไปปาไปลูกหนึ่ง มาก ลมแรงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่น
นี่คือวันของพวกเราครับ วันของเด็ก นี่บรรยากาศรอบๆฮะ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นนะ เสื้อสวยดิ สวยดิฮะ
นี่บอลเล่นง่ายกว่า
บ้านได้ง่ายกว่า
อะไรอ ได้ได้
อันเนี้ยเล่นได้
ฝากฝากไลฟ์หน่อย
ได้ได้ได้
ห้าเหรียญเล่นได้สี่คนเลยอันเนี้ย
อันนี้ทำอะไรวะ
หรอ
เนี่ยเนี่ยเล่นแล้วแข่งกัน
นะ
แม่อันนี้อันนี้อันนี้ง่าย
ได้ของรางวัล
ปอเดี๋ยวผมให้ปอเลยถ้าผมได้
อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่ไม่ได้หรอก
มันต้องไปชิ่งชิ่งลงโอ้ยอันนี้ยากกว่านะ
ยากนะ
โอ้ยแต่คนอยากได้อยากได้ไอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมานั่งเล่นกันเดี๋ยวมานั่งเล่นกัน ห้าเหรียญเล่นกันสี่คนได้
เนี่ย โอเคโอเค
ไหนไหนห้า per player สอง player
อันนี้สิบเหรียญ
อ่ะพี่ปอน
ห้าเหรียญก็สองลูกสิบเหรียญ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่ไม่
โอ้ถ้าเกิดพี่ซื้อสิบเหรียญใช่ไหมพี่ยิงห้าลูกเลยอ่ะพี่ได้ตัวนี้
โอ้ยเอากลับไงอ่ะ
แต่ถ้าเกิดห้าลูกสี่ลูกได้ตัวนู้น
ได้
สามลูกได้ตัวนี้สองลูกได้ตัวล่าง
ได้สิบลูกเหรอ
ในห้าลูกไงสิบเหรียญในห้าลูกห้าห้า
อ่า
พี่หนุ่ยถามว่าเล่นอะไรกันพี่หนุ่ยถามว่าเล่นอะไรกัน
พี่หนุ่ยเรามาโยนบาสกันครับ
พี่หนุ่ยสวัสดีครับ โยนไม้ครับเอาเอาของขวัญวันเกิดให้พี่ปอ
พี่ปออยากได้มินเนี่ยน
อ้าวแล้วถ้าถ้ายูทไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้าก็ไม่ได้ไง
เอ้า
สาม
ตัวเนี้ยน่ารัก ลมพัดลมพัด ได้ลูกเดียวไม่ได้อะไรเลย
อ๋อถ้าลูกเดียวไม่ได้เหรอ ต้อง
ต้องได้สองลูก เอ้า โอเค โอเค
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
No gift?
Thank you. เออ
Where are you guys from?
อ้าว
ปอ
คนที่จะร้องไห้
ไม่ได้ให้พี่ปอ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาอันใหม่ให้ ครับผม มันใกล้ไปครับ ใกล้ไป เฮ้ย ของเรา อะไรอีกอะ นี่อะไรเนี่ย โยนให้ลงหลุม
โอ้โห
ได้ของตัวใหญ่อะพี่ปออะ ทำไงอะทำไงอะ เออตั้มไปไหนอะ โหลมแรงมากเลย
ไหนคะ
แก้มขอยืมบ้านหน่อย
ไม่ใช่
ดูผมพี่แก้มนี่ลมแรงขนาดไหน
ลมแรงมากลอยยังจะปลิวเลยอ่ะ
ตอนนี้พลอยชมพูพลอยชมพูก็แพ้พี่ค่ะ เร็ว
ลมแรงมากครับ เราจะเดินไปเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ตั้งแต่เช้ามืดของที่บ้านเรานะครับ มีความสุขนี่เด็กๆนะครับ มาตั้งแต่เช้าเลยมาต่อคิวฮะ ซื้อบัตรกันนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ที่นี่ก็หกโมงเย็นละ
ไลฟ์ไปไหนอะ
ก็ ไลฟ์ไป เฟซบุ๊ก
ของพี่อะเหรอ
ใช่
สวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยว
สนุกอะ
สนุกมาก
มาทั้งวันเลยวันเนี้ย วันนี้วิ่งเดทยังไงก็ไปตบ
อันนี้ Walking Dead ครับ ก็เอาง่ายๆคือเหมือนบ้านผีสิงบ้านเราครับ
ลมแรงมากครับ
มากครับผม
เดินตัดเก้งใช่ไหม
เดิน โอ้มาแล้ว
เดี๋ยวมา
พี่ซื้ออะไรเนี่ย
ซื้ออะไร
พี่ซื้ออะไร
พี่ซื้อเสื้อไง
ตอนนี้เสื้อเสื้อนี่เปลี่ยนแล้ว
เออ
ผมซื้อนี่
อ่าอวดเข้าไป นี่กระเป๋า
กระเป๋าน้อง
กระเป๋านกฮูกพี่โดมพี่โดมซื้อ
กระเป๋ากระเป๋า
ซื้อให้ฝากใคร
โดมเลยเฮดวิกเนี่ย
ซื้อฝากใครบอกกันดิ
เฮดวิก
ซื้อไปใช้เองอะ
อ๋อซื้อเอง
กระเป๋าน้องกระเป๋า
กระเป๋าน้อง
อ๋อบอกน้อง
น้อง
กระเป๋าน้องอะ
อะไรนะ carry on ใช่ไหมคะ
เป็น
ใช่
แล้วเมื่อวานเมื่อวานมีซื้อของไปฝากใครอ่ะ
carry-on แล้วใส่กล้อง มีซื้อไปฝากคนที่เมืองไทยเยอะแยะทุกคน
แกซื้อของฝากใคร
ซื้อไปฝากใคร
เออไอไอตัวที่ได้รางวัลอะไปฝากใคร
ครับเดี๋ยวเราไปเล่นอะไรกันต่อนะฮะ วันนี้
ตัวเนี้ยที่ชุดบัสที่ได้รางวัลที่ไปฝากใคร
เอาไปฝากใครบอกมา
เนี่ยตัวเนี้ยที่ไปฝากใคร
ไม่ได้ให้เป็นวันเกิดพี่ด้วยไม่ได้ให้เป็นวันเกิดพี่ปอด้วย
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ก็ได้รางวัลแล้วไม่ให้พี่ปอพี่ไปให้ใคร
พี่ปอไม่ได้อยากได้ตัวนี้พี่ปออยากได้
ไอ้มินเนี่ย
มินเนี่ยน แต่ผมทำไม่ได้ไง
มา
เล่นจะครบทุกเครื่องแล้วครับ เหลือแค่
เหลือเชรคอะอยากไปดูเชรคอะ
Shrek Shrek แต่ว่าน่าจะไม่หนุกเท่าไหร่
บายแล้วเขาบายแล้ว
วิชีวิชีสตรีภูเก็ต
Christiani Thailand
เอาครับเดี๋ยวพี่แก้วจะไปถ่ายรูป
แสงฝั่งไหนดี ไป
ไป
โอเค
โอเค น่ารัก
โอเค thank you หนึ่งสองสาม one two three thank you
เด็กๆมีความสุขมากครับวันนี้ครับ ไอ้ตั้มไปไหนเนี่ย
โอเค one two three
น่ารัก
three two one.
โอเค บาย บาย
บาย ตั้มครับ
อยู่แฮร์รี่ไอ้ที่พอตเตอร์
ตั้มนำไปแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วครับเรากำลังตามตั้มไปนะครับใจเย็นครับแฟนๆ เฮ้ยนี่แสง flare ลงเออ เอ๊ flare ลง flare ลงหน้า
ขอดูแฟชั่นหน่อยไลฟ์เนี่ย
อะไรนะ
ขอดูแฟชั่นหน่อยไลฟ์อยู่เนี่ย
นี่ไงแฟชั่นพี่หนุ่ย
แฟชั่นพี่หนุ่ยโอเค yeah
Yeah fashion
อันเนี้ยอันนี้เป็นแฟชั่นของแฮร์รี่พอตเตอร์รวมกับการ์ตูนเรื่อง
เอ่อมินเนี่ยน ลงกับ
<laughs> มั่วฮะ กำลังจะมา คนเยอะนะครับ นี่ขนาดวันจันทร์ที่นี่นะครับคนเยอะ
ดูป้าเชรคอะ
ไม่เอา
ยี่สิบนาทีอะ เราเข้าไปกันดีกว่า
ไปไปไปแฮร์รี่
ไปให้รีบก่อนให้รีบก่อน